คลิปที่ท่านรอคอยมาแล้วนะครับนี่คือคลิปนะฮะที่จะทำนายดวงชะตาท่านในช่วงวันที่ 16 มิถุนายนถึง 1 กรกฎาคม 2568 นะครับพร้อมเลขมงคลด้วยซึ่งเป็นคลิปที่จะคอนเฟิร์มนะฮะดวง 6 ราศีก็คือชาวราศีพฤษภสิงห์กันย์ธนูมังกรและก็ราศีมีนนะครับว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะฮะของมิถุนายนนะฮะดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามได้อย่าพลาดนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านช่วยกดถูกใจฝากกดแชร์นะครับพิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายสมหวังดังคำทำนายมาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากอุดหนุนนะฮะกำไลkritconfirmของผมด้วยนะฮะท่านใดที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองดวงตกดวงแตกดวงร้าวมีปัญหาชีวิตนะครับไม่ยากครับนะฮะกำไรของผมนั้นนะฮะอัญเชิญคาถา11 บทมาพร้อมทั้งปลุกเสกจากฤกษ์ยามงามมงคลและก็สายลักษณ์12ราศีพลิกดวงพลิกชะตานะครับทุกอุปสรรคจะผ่านพ้นไปเพียงใส่กำไลของผมเท่านั้นนะครับวิธีการสั่งซื้อบูชาง่ายมากเลยนะฮะเพียงท่านกดส่งข้อความมาผมเลยนะฮะกดส่งข้อความเลยนะครับนะฮะทักมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไลหรือพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับเรียกได้ว่าผมจะติดต่อไปหาท่านนะครับท่านใดมีกำไลอยู่ขอให้ร่ำรวยสำเร็จทุกประการนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีธนูราศีมังกรและราศีมีนนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะเป็นจังหวะช่วงที่ถือว่าดวงชะตาคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายนะฮะค่อนข้างจะมากหน่อยช่วงนี้นะฮะเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายที่รออยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาคือช่วงนี้นะถึงคุณจะรู้สึกว่าเงินทองมันไม่ดีนะครับหรือว่าเงินเข้าไม่เยอะนะฮะแต่ขอให้คุณเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปจะมีคนมาช่วยและจะมีจังหวะที่คุณจะได้เงินนะที่คุณรอคอยเข้ามานะครับแต่มีมาแล้วอาจจะหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องการเงินนั้นคุณรับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงจากมิตรสหายเนี่ยตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วไม่ใช่ว่าได้แค่ครั้งเดียวนะคือคุณจะมีโอกาสได้ซ้ำได้ซ้อนด้วยได้แบบที่ไม่คาดคิดนะครับตรงนี้ชัดเจนนะฮะมีโอกาสที่จะได้ของกำนันจากต่างประเทศนะครับเพื่อนฝูงนะครับนะฮะจากต่างประเทศมาหาหรือติดต่อมานะครับตรงนี้หรือถ้าคุณไปทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศนะฮะหรือไปเกี่ยวกับการค้าขายของต่างประเทศนะครับอย่างนี้นะฮะคุณจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภชัดเจนมากๆเลยนะครับช่วงนี้อาจจะร้อนๆที่อยู่นะครับนะฮะหรือที่อยู่อาศัยหน่อยอาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับนะฮะในเรื่องภายในบ้านนะเพราะงั้นอย่าพยายามที่จะเรียกว่าพูดจาหยาบคายนะครับหรือว่าอย่าใจร้อนนะครับพยายามพูดคุยกันด้วยดีๆหน่อยนะครับตรงนี้จะดีมากเลยนะครับสำหรับคนโสดอยู่นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่านะฮะเข้ามานะครับแต่ต้องดูให้ดีเหมือนจะมีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นอยู่ตรงนี้ระมัดระวังครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นอยู่ดีๆอาจจะมีความระแวงหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาสะกิดว่าเอ๊ะแฟนเราโกหกหรือเปล่าหรือว่าอะไรงี้หรือเปล่านะครับตรวจสอบให้ดีอย่าเพิ่งตีตรงไปก่อนไข้นะครับตรงนี้นะฮะแต่ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้ทั้งตัวคุณหรือตัวคนรักนะฮะอาจจะมีเรื่องการป่วยนะครับหรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้จะมีเหตุให้คุณตกใจกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเจองูเจอ สัตว์เลื้อยคลานอะไรว่าเราตกใจกลัวเฮ้ยว้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละจังหวะนั้นคุณรีบถ้ามีนะฮะคุณรีบหยิบนาฬิกามาดูเลยนะฮะเวลานั้นจะทำให้คุณมีโชคลาภเลขเหล่านั้นจะทำให้คุณมีโชคลาภนะครับในช่วงนี้จะมีเหตุให้คุณต้องพบความตื่นเต้นนะฮะพบอะไรแปลกตานะฮะหรือว่าของหายคุณจะได้เจอนะครับในช่วงนี้จะรับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับทำบุญสวดมนต์ด้วยคาถาเงินล้านนะฮะเรียกได้ว่าจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะเจริญก้าวหน้าอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้ใครก็ตามที่มาใส่ร้ายให้ความคุณก็จะแพ้ภัยคุณนะครับเป็นลักษณะนั้นนะฮะแต่ช่วงนี้นะฮะคุณอาจจะฝันร้ายหน่อยนะครับแล้วอาจจะเกิดพวกอาจจะมีสิวหรือว่าฝีแผลอะไรอักเสบขึ้นมานะฮะโรคเก่าจะกำเริบนะครับในระยะนี้มีโอกาสที่จะได้ไปเห็นภาพนะครับหรือมีโอกาสที่จะเห็นภาพวัดหรือพิธีกรรมต่างๆนะครับหรือเป็นบรรยากาศแต่อดีตนะครับมีโอกาสจะได้ของโบราณนะครับได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเซนส์นะฮะที่จับโกหกหรือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเกิดขึ้นในช่วงนี้เลยนะครับนะฮะเรียกได้ว่าเซนส์แรงมากช่วงนี้แช่งใครนะฮะว่าใครนะฮะในช่วงนี้อาจจะเป็นไปตามปากเลยเพราะงั้นต้องพูดดีๆนะอย่าแช่งคนใกล้ตัวนะแล้วก็อย่าไปแช่งคนที่รักแล้วก็อย่าไปด่าตัวเองนะเดี๋ยวมันเป็นไปตามปากนะครับช่วงนี้มีโอกาสจะได้โคจรไปยังถิ่นแปลกๆนะครับเป็นสถานที่อันแปลกตานะครับมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะครับได้ไปเข้าเที่ยวงานเกี่ยวกับฮอมหกรรมงานอะไรต่างๆที่แบบเหมือนเป็นงานเขาเรียกว่าเอ็กซ์โปอะไรต่างๆช่วงนี้มีโอกาสด้วยนะฮะชัดเจนทีเดียวเลยนะครับสำหรับเลขมงคลของท่านที่เกิดในราศีพฤษภสิงห์กันย์ธนูมังกรมีนนะครับก็คือ4 9 2 3นะครับลองสับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 4 9 4 2 4 3 9 4 9 2 9 3นะครับ2 9 2 4 2 3นะครับ3 2 3 9 3 4เลขคนนี้นำโชคให้กับคุณครับ